สวัสดีแฟนๆจอมยุทธพูดถังซานทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาในเรื่องสายเลือดนะครับ การฝึกฝนระบบสายเลือด ซึ่งเราจะเห็นการปูเรื่องสายเลือดเนี่ยมาตั้งแต่ตำนานจอมยุทธพูดถังซานภาคสามนะครับ ตอนภาคภาค สองจุดห้า มั้ง ตอนที่ราชามังกรทองคุ้มข้างและอาละวาดในแดนเทพโต้หลัวนะครับ แล้วราชันเทพหรือเทพทั้งหมดก็ ลุมสกรรมครับ หรือว่าสุนัขหมู่นั่นเอง <laughs> ก็คือร่วมมือกันปราบราชามังกรทองนะครับ แล้วทีเนี้ยราชามังกรทองใกล้จะแบบสิ้นฤทธิ์แล้วก็เลยอาจจะแก้เผ็ดถังซานนะครับ โดยฉีดแก่นแท้ของตัวเองลงไปในร่างของถังอูหลิน หรือลูกชายของถังซานนะครับ ถังซานก็เลยวางผนึกเก้าชั้นไว้กับถังอูหลินนะครับ เพื่อที่จะสะกดข่มแก่นแท้ราชามังกรทองนะครับซึ่งทำไมต้องวางผนึกเก้าชั้น เพราะว่าถังอูหลินเองก็เพิ่งเกิดได้ไม่กี่วันเนาะ อาจจะรับพลังขนาดนั้นไม่ไหว แล้วทีเนี้ยจะอยู่แดนเทพต่อก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าอยู่แดนเทพต่อถังอูหลินอาจจะไม่รอดครับ เพราะว่ายิ่งมีปราณเซียนของแดนเทพอะครับ อาจจะทำให้ราชามังกรทองครับ ฟื้นขึ้นมาได้เร็วกว่าปกติครับก็เลยต้องส่งถังอูหลินไปยังทวีปโต้หลัวนะครับ แต่เดิมคาดว่าถังอูหลินเนี่ยน่าจะมีวิญญาณยุทธคู่นะครับ น่าจะเป็นค้อนเฮาเทียนและย่าเงินครามหรือจักรพรรดิย่าเงินครามนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าราชามังกรทองเนาะฉีดแก่นแท้ของตัวเองครับ ลงใน ลงในตัวของถังอูหลิน ก็เลยอาจจะไปแทนที่ค้อนเฮาเทียนนะฮะ เพราะว่าค้อนเฮาเทียนและแก่นแท้ราชามังกรทองมีคุณสมบัติเดียวกันก็คือการทำลายล้างนะครับ ก็เลยแก่นแท้ของราชามังกรทองเนี่ยก็เลยมาแทนที่ค้อนเฮาเทียนกลายเป็นพลังสายเลือดของถังอูหลิน หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไม พลังของราชามังกรทองเนี่ยถึงไม่ได้อยู่ในรูปแบบของวิญญาณยุทธ ก็ต้องบอกว่ากฎของแดนเทพกับกฎของทวีปโต้หลัวไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า แดนเทพโต้หลัวเองไม่ได้รับเทพมาจากดาวโต้หลัวอย่างเดียว รับเทพมาจาก โลกของหลงเหนียนปิง จอมเวทน้ำแข็งและไฟ รับมาจากโลกพ่อมดหยินหยางของจีตง รับมาจากโลกมณีสวรรค์ของโจเวยชิงอย่างเงี้ยครับ ก็คือคาดว่ากฎของแดนเทพน่าจะเป็นกลางนะครับ ใครมาจากโลกไหน หรืออ่าสมมุติว่าถังซานมาจากโลกโต้หลัว พอมีลูกลูกก็ก็จะเกิดมามีวิญญาณยุทธอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้ารับมาอีกทีภายหลังครับ รับพลังอื่นนะครับ มาอีกทีในภายหลัง ก็น่าจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของวิญญาณยุทธแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ และพลังของถังวูลินนะครับ สายเลือดราชามังกรทองนะครับ ถามว่า สายเลือดราชามังกรทองแตกต่างกับวิญญาณยุทธยังไงข้อแตกต่างก็คือมันเป็นการฝึกฝนหรือพลังคนละแบบนะครับซึ่งวิญญาณยุทธของถังอูหลินเนี่ยก็ได้รับวงแหวนตามปกติฮะต้องดูดซับจากภายนอกครับแต่สายเลือดราชามังกรทองไม่ต้องอาศัยวงแหวนวิญญาณหรือการดูดซับวงแหวนจากภายนอกนะครับพอพอถึงคอขวด ถังอูหลินก็ปลดผนึกแล้วก็ได้ทักษะใหม่ขึ้นมาด้วยความที่ว่าถังอูหลินอาจจะเป็นคนจากทวีปโต้หลัวด้วยนะฮะเลยมีวงแหวนขึ้นมาโชว์ให้เราเห็นนะครับซึ่งก็เป็นสีทองก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ถังอูหลินได้ไป ท้าทาย วิหารเทพสงครามนะครับจนไปจนถึงด่านสุดท้ายเลยไปจนถึงด่านลาวาครับก็ไปเจอกับ ฮั่วเทียนนะครับซึ่งไม่ใช่คนจาก ทวีปโต้หลัวนะครับเป็นคนจากดาวฟาหลันที่มาจากอนาคตอีกทีหนึ่งนะครับ ใครอยาก รู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะครับให้ไปดูในช่อง ถังข้าวนะครับเขาทำข้อมูลตรงนี้ไว้อยู่นะครับก่อนที่จะถึงโซแลนภาคห้าเนี่ยมันมีการปูไว้เราจะเห็นได้ว่ามันมีการปูไว้นานแล้วนะครับตั้งแต่ภาคสามเลยกล่าวถึงดาวฟาหลันด้วยนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ทวีปนางฟ้าแล้วเพราะว่าหลังจากนั้นหลังจากดาวฟาหลันเกิดภัยพิบัติก็น่าจะแยกออกเป็นหลายทวีปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการปรากฏตัวจริงๆจังๆของ ระบบฝึกฝนสายเลือดนะครับ ดาวเคราะห์ฟ้าหลันนะครับทวีปนางฟ้าดาวเคราะห์ดวงนี้นะครับเป็นที่ที่ถังซานมาเกิดใหม่เพื่อตามหาเสี่ยวอู่ภรรยาของตัวเองนะครับ โดยถูกปกครองโดยเผ่าภูตและอสูร พลังฟ้าดินของโลกนี้ครับ ไม่เป็นประโยชน์ต่อการฝึกฝนของมนุษย์อาจจะเป็นประโยชน์อยู่แต่ไม่รู้วิธีในการฝึกฝน นะครับ แต่มีประโยชน์มากสำหรับเผ่าภูตและอสูร ทำให้มนุษย์ในโลกนี้เป็นเพียงชนชั้นทาส ที่มีพลังอ่อนแอ ตกอยู่ภายใต้อำนาจของเผ่าภูตและอสูร พอมาดูดาวฟ้าหลันเนี่ย ทุกคนแบบเป็นคนธรรมดาจริงๆจังๆเลยแบบไม่มีอะไรติดตัวเลยแบบ ไม่มีหมายถึงว่าคนที่ไม่ได้แต่งงานกับภูตและอสูรนะครับจะไม่มีพลังอะไรติดตัวมาแต่เกิดเลยไม่เหมือนมนุษย์ของดาวโต้หลัวนะครับซึ่งผมก็คิดว่ามนุษย์ของดาวโต้หลัวเนี่ยแม่งเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ทุกคนเปล่าวะ <laughs> เกิดมานี่ก็มีวิญญาณยุทธทุกคนเลย มีทุกย้ำนะครับว่ามีทุกคนแต่คุณจะเป็นวิญญาณจารย์ได้หรือไม่อันนี้อีกเรื่องนึงแต่คนจากดาวฟาหลันนี่ไม่เหมือนกันเลยคือไม่มีอะไรติดตัวมาเลยถ้าไม่เป็นลูกครึ่ง ภูตอสูรนะครับ เรามาดูเผ่าภูตและอสูรนะครับ เผ่าภูตและอสูรจะจำแนกระดับตามความแข็งแกร่งตามสายเลือดนะครับโดยสายเลือดที่แข็งแกร่งแข็งแกร่งว่าสั้นโดยสายเลือดที่แข็งแกร่งจะสืบทอดผ่านเชื้อสายผู้สูงศักดิ์เท่านั้นและอสูรบางชนิดเป็นสายพันธุ์ที่แข็งแกร่งโดยกำเนิดนะครับเมื่อเกิดมาจะมีพลังอยู่ในระดับสูงทันทีบางสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ระดับต่ำแต่ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ระดับสูงหรือระดับต่ำจะมีทักษะตามสายเลือดที่แตกต่างกันนะครับตามคุณลักษณะของสัตว์ชนิดต่างๆเช่นเสือดาวเด่นเรื่องความว่องไวนะครับอสูรแรดเด่นเรื่องการป้องกันนะครับเป็นต้น เรามาดูเผ่าภูตนะครับเผ่าภูตมีพื้นที่ภายใต้การครอบครองก็คือจักรวรรดิไลเฉินนะครับซึ่งพวกมันมีพลังโดยกำเนิดที่ค่อนข้างแข็งแกร่งโดยดูดซับพลังสวรรค์และโลกสามารถฝึกฝนได้ถึงระดับ สิบสอง ประชากรเผ่าภูตจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทหลักๆนะครับเช่นประเภทพืชก็คือพืชหลากชนิดนะครับเช่นดอกทานตะวัน ดอกจันทราเผ่าต้นไม้ทองคำนะครับซึ่งสายพันธุ์น่าจะสายพันธุ์เดียวกับต้นไม้ทองคำในโซแลนภาคสองนะครับแล้วก็เผ่าต้นทองฟ้านะครับพวกประเภท อีกประเภทหนึ่งนะครับก็จะเป็นองค์ประกอบธาตุนะครับเช่นภูตธาตุดินภูตน้ำภูตลมภูตไฟภูตน้ำแข็งนะครับแล้วก็เป็นแร่หลากชนิดนะครับเราจะเห็นเช่นเผ่าวัชระเป็นต้นนะครับซึ่งมีปรากฏออกมาในเรื่องโดยเผ่าภูตส่วนใหญ่เมื่อเบิกสติปัญญาและฝึกฝนจนมาถึงระดับใดระดับหนึ่งนะครับก็จะมีร่างกายที่ค่อนข้างเหมือนมนุษย์เลยนะครับแต่มีบางเผ่าภูตบางประเภทนะครับซึ่งมีลักษณะที่สีผิวอาจจะไม่เหมือนมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยครับหรืออาจจะมีข้อแตกต่างนิดๆหน่อยๆที่ไม่เหมือนมนุษย์แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหมือนมนุษย์เลยนะครับเผ่าภูตมาดูเผ่าอสูรกันนะครับเผ่าอสูรแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้นะครับมีสิมีสติปัญญาขั้นสูงใกล้เคียงมนุษย์นะครับมีพื้นที่ภายใต้การควบคุมคือจักรวรรดิเทียนหยูนะครับซึ่งพวกมันมีพลังโดยกำเนิดที่ค่อนข้างแข็งแกร่งโดยดูดซับพลัง สวรรค์และโลกสามารถฝึกฝนได้ถึงระดับ สิบสอง เหมือนกับเผ่าภูตเลยนะครับเรามาดูสายเลือดผสมนะครับ ภูตอสูรที่แข็งแกร่งนะครับมักข่มเหงมนุษย์ผู้หญิงนะครับจนเกิดลูก ผสมขึ้นมานะครับอย่าว่าแต่เผ่าภูตอสูรที่เป็นผู้ชายข่มเหงผู้หญิงเลยครับเผ่าภูตอสูร แบบผู้หญิงแบบข่มเหงผู้ชายก็มีนะครับเพราะว่าแบบเผ่าภูตอสูร ค่อนข้างหลงไหลในรูปร่างหน้าตาของมนุษย์นะครับก็เลยพอข่มเหงกันไปข่มกันมาเนี่ยก็เลยเกิดมาเป็น มนุษย์ครึ่งภูตอสูรนะครับเด็กที่เป็นลูกผสมจะสามารถใช้พลังของภูตอสูรที่เป็นของพ่อหรือของแม่นะครับที่เป็นฝั่งภูตอสูรแต่มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นนะครับที่เมื่อทำพิธีปลุกพลังแล้วจะมีชีวิตรอดได้รับสถานะข้าราชบริพารนะครับซึ่งสถานะข้าราชบริพารนะครับมีความสูงส่ง กว่าทาสนะครับ พลังที่มนุษย์ครึ่งภูตอสูรใช้ถูกเรียกว่าการแปลงร่างภูตอสูรนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงตามสายเลือดคล้ายวิญญาณจารย์ในโลกโต้หลัวนะครับแต่ใช้พลังสายเลือดแทนนะครับเราก็จะเห็นการแปลงร่างภูตอสูรเนี่ยคล้ายๆกับการเรียกวิญญาณยุทธสัตว์ ซะส่วนใหญ่นะครับส่วนสายเลือดมนุษย์ครึ่งภูตนะครับถ้าเป็นภูตสายพันธุ์พืชนะครับก็จะคล้ายกับวิญญาณจารย์ประเภทพืชนะครับเช่นถังซานโรงเรียนพฤกษาชาตินะครับถ้าเป็นมนุษย์ครึ่งภูตที่เป็นประเภทองค์ประกอบก็จะคล้ายๆหัวอู่แต่ถ้าเป็นประเภทแร่เนี่ยผมไม่รู้จะหาใครมาเปรียบเทียบดีๆนะฮะเพราะผมไม่เคยเจอคนที่มีวิญญาณยุทธแบบเป็นประเภทแร่อะไรอย่างนี้เลยนะครับเรามาดูสัตว์ร้ายในเรื่องนะครับสัตว์ร้ายคือสัตว์ที่มีสติปัญญาต่ำมีรูปร่างเป็นสัตว์ทั่วไปไม่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้นะครับมีความดุร้ายอาศัยการหากินอาหารในป่ากินอาหารในป่าวาซ่านหากินในป่านะครับอาจมีขนาดใหญ่ขึ้นตามระดับของพวกมันนะครับฝึกฝนได้สูงสุดถึงระดับเก้านะครับเราจะเห็นได้ว่าภายในเนื้อเรื่องเนี่ยตอนที่ถังซานไปล่าสัตว์นะครับจะเห็นพยัคฆ์เวหานะครับก็จะเป็นอะไรประมาณนั้นลองไป ฟังนิยายดูในช่องเสี่ยวซานเทพสมุทรนะครับน่าจะมีรายละเอียดอยู่ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วเรามาดูการฝึกฝนพลังของถังซานนะครับถังซานไม่มีสายเลือดภูตอสูรนะครับจึงไม่สามารถใช้การแปลงร่างภูตอสูรได้ด้วยความทรงจำเก่าของถังซานนะครับจึงใช้วิชาของสำนักถังโดยมีพื้นฐานคือวิชากำลังภายในวิชาเสียนเทียนนะครับแต่ในโลกนี้นะครับวิชากำลังภายในเสียนเทียนของถังซานได้ประยุกต์ใช้และมีความสามารถในการกลืนสายเลือดของสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่นๆและนำพลังสายเลือดที่กลืนมาผนึกไว้ภายในลมปราณพลัง สวนเทียนนะครับและใช้งานทักษะพลังสายเลือดเหล่านั้นได้โดยทุกๆระดับขั้นของวิชากำลังภายในเสวียนเทียนจะใช้งานได้หนึ่งทักษะและทักษะที่สอดคล้องกันสามารถผสานกันได้ให้เป็นทักษะที่ดียิ่งขึ้นได้นะครับและก็สามารถผสานสายเลือดสองอย่างเข้าด้วยกันได้นะครับหรือหลายอย่างเข้าด้วยกันได้นะครับวิชากำลังภายในเสียนเทียนนะครับคนที่ใช้ได้ในดาวฟาหลันเนี่ยหมายถึงว่าใช้ได้แล้วใช้ฝึกฝนเนี่ยมีเพียงแค่ถังซานคนเดียวนะครับที่ใช้ดูดสายเลือดของคนอื่นได้แต่ถ้าคนจากดาวฟาหลัน มาฝึกฝนนะครับทำได้เพียงแค่ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นนิดหน่อยนะครับสุขภาพดีขึ้นเล็กน้อยในเรื่องมีการอธิบายไว้ว่าถังซานมาพร้อมกับจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์นะครับและตำแหน่งเทพของเขากฎเกณฑ์บางอย่างเลยไม่สามารถจำกัดถังซานได้นะครับเราก็เห็นมันโกงอย่างที่เห็นแหละครับระดับขั้นของ ถังซานภาคห้านะครับ วิญญาณจารย์ พลังเสียนเทียนของถังซานแล้วก็พูดอสูรสถิตล่างนะครับ ระดับวิญญาณจารย์เท่ากับเสียนเทียนขั้นหนึ่งแล้วก็พลังระดับหนึ่งนะครับของพูดอสูรสถิตล่างมหาวิญญาณจารย์เทียบเท่าเสียนเทียนขั้นสองของถังซานนะครับและพลังระดับสองของพูดอสูรสถิตล่างระดับอัครจารย์วิญญาณเทียบเท่าเสียนเทียนขั้นสาม และพลังพูดอสูรสถิตล่างขั้นสามนะครับ ปรมาจารย์วิญญาณเทียบเท่าเสียนเทียนขั้นสี่และเทียบเท่าพลังพูดอสูรสถิตล่างขั้นสี่นะครับราชาวิญญาณเทียบเท่าเสียนเทียนขั้นห้าและพูดอสูรสถิตล่างขั้นห้านะครับจักรพรรดิวิญญาณเทียบเท่าเสียนเทียนขั้นหกนะครับและพูดสถิตล่างขั้นหกนะครับ มหาปราชญ์วิญญาณนะครับ เทียบเท่าเสียนเทียนขั้นเจ็ดและพูดอสูรสถิตล่างขั้นเจ็ดนะครับ วิญญาณพรหมยุทธ์ เทียบเท่าเสียนเทียนขั้นแปด และ พูดอสูรสถิตล่างขั้นแปดนะครับ ราชทินานามพรหมยุทธ์เทียบเท่าเสียนเทียนขั้นเก้าและพูดอสูรสถิตล่างขั้นเก้านะครับเทียบระดับสามหรือวิญญาณจารย์ระดับหนึ่งร้อยนะครับเสียนเทียนระดับสิบไม่มีนะเทียบเท่าพูดอสูรสถิตล่างระดับสิบเทียบระดับสองระดับหนึ่งร้อยสิบนะครับเทียบเท่าพูดอสูรสถิตล่างระดับสิบเอ็ดหรือที่เรียกกันว่าราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่นะครับส่วนระดับสิบเรียกว่าราชาอสูรเฉยๆนะครับเทียบระดับหนึ่งนะครับเทียบเท่าพลังระดับสิบสองของผู้สถิตล่างนะครับซึ่งเรียก ตำแหน่งนี้ว่าจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระดับสายเลือดนะครับของ พูดอสูรใน เรื่องนี้นะครับ ระดับสายเลือดจะมีอยู่ ด้วยกันหลักๆอยู่ประมาณหกระดับนะครับ ระดับที่ห้ามีระดับที่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแล้วก็ระดับสูงสุดนะครับ ระดับที่ห้าจะเป็นระดับต่ำสุดนะครับ พูดอสูรระดับห้า อ่อนแอสู้ไม่เก่งส่วนใหญ่ เมื่อเกิดมาจะมีระดับหนึ่งถึงระดับสามนะครับและพัฒนาไปต่อการที่จะพัฒนาไปต่อจากระดับสามเนี่ยเป็นเรื่องยากแล้วในเรื่องที่เราจะเห็นก็คือพวกอสูรหมูหรือกลุ่มสัตว์อะไรต่างๆที่ อยู่ต่ำสุดของห่วงโซ่อาหารนะครับ ไม่มีการแยกสายพันธุ์แบบชัดเจนนะครับ ภูตอสูรระดับสี่นะครับ เก่งในการต่อสู้ระดับกลาง ส่วนใหญ่จะมีระดับอยู่ที่ระดับสองถึงระดับห้านะครับ และเป็นการยากที่จะฝึกไปถึงระดับเก้านะครับ เช่น เผ่าเม่น เผ่าหมาป่าวายุนะครับ ภูตอสูรระดับสาม เก่งในการต่อสู้ระดับสูงนะครับ ส่วนใหญ่จะมีระดับอยู่ที่ระดับสามถึงระดับแปดนะครับ เป็นการยากที่จะฝึกไปถึงระดับสิบเอ็ดนะครับ ภูตอสูรเผ่าพันธุ์ที่อยู่ในระดับสาม ส่วนใหญ่จะเป็นพวกวงเผ่าเสือสิงโต หมี มังกร และหมาป่าทองคำ ภูตอสูรระดับสองนะครับ ระดับราชาสายเลือดทองคำนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ระดับแปดถึงระดับเก้านะครับ เป็นการยากที่จะฝึกไปถึงระดับสิบสอง ส่วนใหญ่มีสายเลือดทองคำกับเผ่าชั้นยอดของภูตอสูรระดับสามนะครับ ภูตอสูรระดับหนึ่งนะครับ ส่วนมากจะเป็นระดับจักรพรรดิ สายเลือดโบราณ สายเลือดกลายพันธุ์นะครับ มีโอกาสที่จะฝึกฝนไปถึงระดับสิบสอง สายเลือดแข็งแกร่ง มีหนึ่งในบรรพชนที่เคยเป็นจักรพรรดิมาก่อนนะครับ สายเลือดระดับสูงสุดนะครับ เป็นการผสานระหว่างสายเลือดของจักรพรรดินะครับ มากกว่าหนึ่งชนิด ความแข็งแกร่งของสายเลือดเทียบเท่ากับเทพระดับสองของแดนเทพโต้หลัวนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับระดับสายเลือดของ ภูตอสูรนะครับ ทุกคนเห็นความแตกต่างและ อะไรต่างๆที่มันค่อนข้างแตกต่างกันจากวิญญาณยุทธไหมครับ ซึ่งผมคิดว่ามีความแตกต่าง ไม่มากนะครับ แต่ที่แตกต่างกันหลักๆก็คือ ระบบการฝึกฝนสายเลือด ยิ่งสายเลือดแข็งแกร่ง ยิ่งไปได้ไกลนะครับ ยิ่งสายเลือดแข็งแกร่ง ยิ่งควบคุมองค์ประกอบนั้นๆได้ดีนะครับ เช่นเผ่า นกยุงนะครับ สามารถควบคุมองค์ประกอบของ อวกาศได้ดีนะครับ แต่ถ้าสายเลือดแข็งแกร่งมากๆ ก็สามารถ ควบคุมได้ดีมากๆอย่างเงี้ยครับ แต่ วิญญาณจารย์นะครับ ถึงแม้จะเป็นวิญญาณยุทธสัตว์นะครับ บางคนมีวิญญาณยุทธสัตว์ ก็ไม่ได้เกี่ยวว่า เออ จะต้องแบบสายเลือดแข็งแกร่งมากๆนะครับ ก็มีโอกาสเป็นเทพได้เหมือนกันอย่างเงี้ย ส่วนมากการทำความเข้าใจหรืออะไรต่างๆ ส่วนใหญ่มาจากพลังจิตนะครับ ไม่ได้มาจากสายเลือดเป็นหลักอย่างเงี้ย แล้วข้อดีของ ระบบสายเลือดคืออะไร คือมันเป็นพรสวรรค์ที่ ค่อนข้างฝึกได้เร็ว ในช่วงแรกๆนะครับ ก่อนจะเป็นเทพนะครับ สมมุติว่าให้ดาวฟาหลันเนี่ยฝึกฝนได้ถึงระดับเก้าสิบเนี่ย คือระบบสายเลือดเนี่ยแทบจะไม่มีเคล็ดวิชาอะไรในการฝึกเลย ก็คือ ดูดซับพลังสวรรค์และโลกตามระบบสายเลือดที่ตัวเองเกิดมาเลยครับ สายเลือดต่ำก็อาจจะดูดซับพลังสวรรค์และโลกได้ช้าอย่างเงี้ย สายเลือดสูงก็อาจจะดูดซับได้ดีกว่าอย่างเงี้ยครับ แต่ระบบสายเลือด สายเลือดว่าซั่นระบบสายเลือดมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ ถ้า ดาวเคราะห์นั้นๆนะสมมุติว่าดาวฟาหลันเนี่ย ยังไม่ไปถึงระดับเทพอย่างเงี้ยครับสามารถฝึกฝนได้สมมุติว่าสามารถฝึกฝนได้ถึงระดับเก้าอย่างเงี้ยครับ ยิ่ง สายเลือดอ่อนแอนะครับหรือไม่ใช่อ่อนแอสายเลือดเบาบาง ถ้าสมมุติว่าสายเลือดเบาบาง มันจะทำให้สมรรถสมรรถนะ ทางร่างกายนะครับ ค่อนข้างจะต่ำลงเมื่อเมื่ออายุเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะอ่อนแอลงเรื่อยๆครับแต่ถ้าเป็นระบบอื่นที่ไม่ใช่ระบบสายเลือดเช่น พวกวิญญาณยุทธที่ไม่ได้มีสายเลือดด้วยอย่างเงี้ยครับ พวกวิญญาณยุทธอาวุธพวกวิญญาณจารย์แบบ ที่มีวิญญาณยุทธอาวุธนะครับ พวกนี้ก็คือถึงแม้จะแก่ก็จริงครับแต่ว่า แก่แต่เก๋าอะไรประมาณเนี้ย คือพวกเขาเหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่ได้อาศัยพลังของเลือดในการต่อสู้อย่างเงี้ยครับไม่ได้อาศัยพลังแห่งเลือดในการฝึกฝนซึ่งพวกนี้มีโอกาสที่พลังจิตจะสูง และเข้มข้นกว่าพวกที่มีสายเลือดนะครับเพราะว่ามันก้าวทีละขั้นทีละขั้น แต่คนที่มีสายเลือดสูงทุกคนเห็นไหมครับมันแบบก้าวเร็วมากอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครที่ มีวิญญาณยุทธเราจะเห็นนะใน ภาคสามขึ้นไปเนาะ คนที่มีวิญญาณยุทธด้วยมีพลังสายเลือดเกื้อหนุนด้วยนะครับ หรือคนที่มีวิญญาณยุทธสัตว์แต่ว่าฝึกพลังวิญญาณอย่างเดียวไม่ได้แบบมีสายเลือดเกื้อหนุนก็มีนะ ถ้าเราจะเห็นชัดๆเลยก็คือหยวนเอินเจิ้นเทียนนะครับ ลูกหลานของ เออหมิงไม่ไม่ใช่ไหมวะเออลูกหลานของเออหมิงแหละ นั่นแหละครับ คือเขายิ่งแก่ลงเขาเหมือนว่าเขาจะก้าวต่อไปยากอะครับ ซึ่งก็ถึงระดับเก้าสิบเก้าแล้วนะแต่ถ้าไปสู้กับพวกที่แบบว่ามีวิญญาณยุทธอาวุธนะครับ ที่อายุเท่ากันน่ะถามว่าสู้ได้ไหมมันสู้ได้ครับแต่ว่ามันค่อนข้างยากที่จะแบบ ต่อกรได้ถ้าถ้ายิ่งแก่ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ แต่พวกที่มีวิญญาณยุทธ ที่แบบว่าไม่ได้ฝึกสายเลือดอาจจะฝึกช้ากว่าสายเลือดมากๆเลย แต่ว่าถ้ายิ่งแก่ขึ้นอย่างเงี้ยครับพลังจิตจะยิ่งเยอะขึ้น แล้วความเฉียบคมในการต่อสู้ก็จะเยอะขึ้นด้วยอย่างเงี้ยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับระบบการฝึกฝนแบบ สายเลือดนะครับ และข้อมูลของดาวฟาหลันบางส่วนด้วยนะครับถ้าตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าเออมันผิดตรงนี้นะเออก็มีผมก็ดีใจนะที่โอเคยอดวิวผมอาจจะไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าผมเพิ่ง เริ่มต้นทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับ แต่ก็ดีใจที่มีคนมาคอมเมนต์ว่าเออตรงนี้เป็นอย่างนี้นะตรงนี้เป็นอย่างนี้นะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับ ทุกคนผมแบบ ผมรู้สึกดีมากตรงที่ว่า คนที่คอมเมนต์ก็คือค่อนข้างสุภาพหรือสุภาพมากเลยครับ คือไม่มีคำด่าไม่มีอะไร คือผมเห็นช่องอื่นก็คือแบบคอมเมนต์แบบ ด่ากันหรือ อ่า ช่องผมยังไม่เติบโตก็ไม่รู้ <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยมีคนด่าอะไรประมาณเนี้ย ก็ต้อง วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ